อร่อยฟินบินได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวต่อชามก๋วยเตี๋ยวเรือสูตร70 ปีนี่เขามีเส้นหนึบอูด้งด้วยนะแล้วก็นี่โอ้โหช้อนทองคำด้วยอ่ะโอ้โห ห้างนี้เขาเพิ่งเปิดใหม่เปิดวันที่26พันทิพย์เก่าแหละประตูน้ำแต่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นชื่อฟีนิกซ์ชามนี้เท่าไหร่จ๊ะหลอน
80ค่ะ
80 บาท นี่คนสวยไม่มาบริการเย็นทำไมจ๊ะ เดี๋ยวเธอไปเสิร์ฟฉันด้วยนะเนี่ย น้ำพริกนี่ก็ไซส์ใสไม่มีแบบข้นๆเหรอเธอ
ค่ะมีค่ะ
เนี่ย มันต้องข้นๆเข้าใจไหมมันต้องข้นๆมันถึงจะอร่อย แล้วนี่พริกเนี่ยคั่วแล้วยัง
ว่าแล้วค่ะ
บดซะโอ้โหอย่างกันนะ ทำไมมีปัญหาเหรอ มันมีกฎหมายห้ามเหรอว่าเติมพริกเยอะไม่ได้ เรื่องมากสวยก็สวยแต่ว่าใจแคบ อร่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่เธอขอกากหมูหน่อย
กากหมูมีแต่พริกค่ะ พริกเพิ่มนะคะ
ฮะ กากกระเทียมมีไหม
มีแต่พริกปรุงสำเร็จค่ะ
กากกระเทียมไม่มีเหรอเธอ เติมน้ำก๋วยเตี๋ยวหน่อยสิเธอขี้เหนียว ไม่มีกากกระเทียมเหรอ
น้ำซุปนะคะ
ใส่ผักมาหน่อยสิเย็นหลอนเนี่ยผักเผือกก็ไม่ใส่ นี่ขายก๋วยเตี๋ยวเป็นซองๆนี่ด้วยเหรอ
มีค่ะ
ฉันหมายถึงผักอันนี้จะหลอน
อ๋อโหระพา
เดี๋ยวชิมดูซิว่ามันอร่อยหรือเปล่า
อร่อย
เขาเรียกอันนี้เป็นเส้นมันหนึบนะ
เส้นหมึก
มันหนึบนี่มันแบบมาจากประเทศจีนใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ไม่เปรี้ยว เอาเสิร์ฟสิยะคนสวย ไฮโซมาทั้งทีจะให้ฉันยกนี่ไงเธอก็เอาถาดรองสิเย็นหลอน สวยแต่โง่นะเนี่ย นี่ฉันนั่งโน่นตามมาเลย แล้วซองเนี่ยมันไหนเซ ใส่ถาดเธอไปสิเธอ มา หน้าตาก็สวยประกวดนางงามก็ได้นะเนี่ยแม่ค้าห้างเนี่ยสวยค่ะฟินิกซ์พันทิพย์เก่าประตูน้ำ เนี่ย นี่สวยไหมคะ
แม่สวยครับแม่
แคบหมูแคบหมูก็ไม่เอามา
บ้านแม่หนูเลย
เอาแคบหมูมาแล้ว เอาแคบหมูอยู่ในรถมาเปิดร้านแล้วยังไม่มาเตรียมเหรอ ฮะ นี่ค่ะเขามีแบบนี้ด้วยค่ะ นางบอกขายส่งซองละ22 บาทถ้า3 ซองเนี่ย100ชื่อก๋วยเตี๋ยวอะไรเส้นเล็กน้ำกึ่งสำเร็จรูปรสต้นตำรับไทยเฮอร์เบิลซุป อันนี้ก็เส้นเล็กกึ่งสำเร็จรูป ขายง่ายดี นี่ค่ะคุณผู้ชม ชามละ80 บาทห้างนี้เขาเพิ่งเปิด วันที่26เปิดปุ๊บติดปั๊บเลย เจ้าของใครรู้ไหมเสี่ยเจริญเจ้าของเบียร์ช้างเจ้าของบิ๊กซีรวยที่สุดในประเทศไทยเจ้าสัวอันดับ ต้นๆของประเทศอ่ะ เมื่อก่อนนะห้างนี้พันทิปประตูน้ำเขาขายพวกคอมพิวเตอร์ แล้วก็เลิกไปแต่ชั้น3ยังอยู่นะคุณผู้ชมมาซื้อได้นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
ไม่เห็นหน้าตาตัวจริงเลย
<laughs> มาเที่ยวหรือว่าเป็นเจ้าของร้านในนี้
ของร้านส้มตำเอาดี้
ส้มตำออดี้เดี๋ยวช่วยอุดหนุนตำไทยนะจ๊ะ
ขอถ่ายรูปได้ไหม อยากให้ไปที่หน้าร้านจัง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวกินนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวไปถ่ายที่นั่นเลยนะ
ได้เลยนะคะ
ฉันขอตำเองได้ไหม
ได้ค่ะ
เตรียมพริกให้ฉันหรือยังฉันจะใส่พริก10 กิโลไปเตรียมพริกเตรียมกุ้งแห้งเยอะๆนะ <laughs> เดี๋ยวนี้เสร็จเดี๋ยวตามไปนะ คุณผู้ชมเวลาเราไปกินไอ้หม่าล่าใช่ไหมมันก็จะมีเส้นหนึบอย่างเงี้ยแล้วฉันก็เลยสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยแต่พริกจะบอกเลยนะว่าพริกเจ้าเนี่ยมันอร่อยมันหอมมากเลยเนี่ย เพื่อบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยมาก น้ำซุปเขาอร่อยมากพริกเขาอร่อยแน่เตี๋ยวต่อชามคุณผู้ชม <laughs> นี่น่ารักมากคุณผู้ชม อุ้ยก๋วยเตี๋ยวนี้อร่อยคุณผู้ชม ห้างนี้เปิดปุ๊บติดปั๊บเลยอ่ะ เขาเปิดวันที่24เนี่ยวันนี้คนเต็มเลยอ่ะ ตกใจเลยนะเนี่ยเปิดปุ๊บติดปั๊บเลยนะเปลี่ยนหลายอย่างแล้วตอนแรกเปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ ศูนย์อาหารของโลกบริษัทต่างๆมาเปิดอ่ะ แต่ในที่สุดก็ต้องเปิดเป็นอย่างนี้แหละเพราะว่าคนมันต้องกินเนี่ยคุณผู้ชม แต่ว่าบอกกันนะชั้น3เนี่ยคอมยังขายอยู่เมื่อกี้ฉันเดินผ่านนะ แม่ค้าเขาบอกแม่ช่วยรีวิวให้หน่อยนะคนเขาจะได้มาซื้อกับหนู ชั้น3ยังขายคอมอยู่จริงๆห้างเนี่ยตอนเมื่อก่อนเนี่ย30 ปีก่อนเนี่ยดังมากเลย ขายเครื่องคอมพิวเตอร์ต่างๆขายดีที่สุดคนนี่เต็มไปหมดแต่ตอนหลังพอมีมือถือเจ๊งกันหมดเลยไงเพราะคนใช้มือถือปุ๊บอ่ะมันก็ไม่ต้องใช้คอมใช่ไหมคุณผู้ชม อร่อยมากอร่อยมาก คุณผู้ชม แล้วก็เอาไม้ที่สั่งให้เส้นหนึบเนี่ย โคตรอร่อยเลยอันนี้เนื้อนะลูก เดี๋ยวน้องเขาไปเอาแคบอยู่เดี๋ยวสั่งให้ กินเป็นไหมเส้นหนึบเนี่ยลูกโคตรอร่อยเลย ฮะ อันนี้แม่ใส่พริกเยอะไงของเขาเป็นน้ำใสอยู่แล้วลูก เนี่ย อ๋อยังไม่ใส่เลือดใช่ไหมอันนี้มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ อันนี้ที่มันดำนะแม่ใส่พริกนะมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นน้ำเขาแบบนี้นะ อันนี้เป็นเนื้อนะลูก แต่ลูกชิ้นข้าวอร่อยมันหนึบหนึบ หนึบหนึบแล้วก็หอม อร่อยมาก โอ้ยเนื้อเขาอร่อยมาก ใช้ได้เลย อร่อยมาก อร่อย เส้นหนึบนี่เคยกินไหมลูก มันจะอร่อยลูกมันจะหนึบ มันทำจากมันเทศนะเนี่ยอร่อยมากเลย
มาทันไหมเนี่ย เดี๋ยวหนูเอาทิชชู่มาให้ ทันไหมคะ
จะ ให้ลูกน้องชามหนึ่งเป็น
เป็นอะไรคะ
เส้นหนึบ
เส้นหนึบ
เขาไม่ใส่เลือดนะพี่เราเป็นอิสลามอย่าใส่อะไรที่เป็นหมู
มีแต่ว่ามันของพี่ไปใส่สมุนไพรอ่ะมันจะแบบเข้มข้นสมุนไพร
ได้เขาไม่กินเลือด
เส้นหนึบแล้วก็เป็นเนื้อ
จ้ะ
เอาเนื้อ
แต่ทุกอย่าง
ไหมโอเค
เนื้อนะเขาเป็นอิสลาม
โอเค
คุณผู้ชมนี่ แคบหมู ก๋วยเตี๋ยวเรือต่อชามอร่อยมาก นี่แคบหมูอร่อยมาก สดๆเลยคุณผู้ชมเขามีขายเป็นซองแบบนี้ด้วยนะเนี่ยคุณผู้ชม3 ซอง 100จากขายราคาส่งซองละ22 บาท นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะก๋วยเตี๋ยวเนื้อใส่เส้นหนึบอ่ะ เนี่ยคุณผู้ชมมันอร่อยมาก พริกเขาอร่อยมากแล้วก็น้ำซุปเขาอร่อยมาก ห้างฟีนิกซ์ห้างฟีนิกซ์ ชั้น 4พันทิพย์ประตูน้ำแหละที่เมื่อก่อนขายคอมพิวเตอร์แล้วก็เลิกไปแล้วเปิดมาเป็นร้านอาหารเนี่ย200 กว่าร้าน ของแม่เลย อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
เขาจ่ายตังค์ให้ยัง
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ขอบคุณมาก
คุณค่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตถ่ายรูปนิดนึงนะคะร้านหนูเพิ่งเปิดค่ะ
ได้เลยมาถ่ายอ่ะเดี๋ยวไปถ่ายที่ร้านให้เลยร้านอยู่ตรงไหน
ฟู้ดฟอร์เฮลด้านนู้น ขอบคุณนะคะ
มา นะเอา
คุณพี่ก่อนนะคะ
ให้ตากล้อง เปื้อนปากทิชชู่นี่เช็ดเลย ทิชชู่อยู่นะ เดี๋ยว เตรียมหลอดให้แม่แม่เช็ดปากนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะกินน้ำมะพร้าวให้ดู
ได้ค่ะ
กินไอ้ก๋วยเตี๋ยวนี่ใส่พริกเยอะไงทำคอนเทนต์ไง แล้วก็พริกมันเลอะหมดเลย
มีหรือยังคะ
มีตรงไหนลูกเปื้อนปากตรงไหนไหนเช็ดให้แม่ที่ตรงไหนไม่มีกระจก
อีกนิด
<laughs>
สวยแล้วค่ะ
มาลูกหลอดมา
อนุญาตค่ะ
ร้านอะไรนะลูก
Food for Health ค่ะ
Food for Health
ค่ะ ด้านนู้นเลยค่ะ
มาค่ะคุณผู้ชมมาที่ห้างฟีนิกซ์พันทิพย์ประตูน้ำเก่าที่ขายคอมตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นเปิดร้านอาหารตั้งแต่26เพิ่งเปิดโอ้โหอาหารอร่อย
เตี๋ยวต่อเช้าเตี๋ยวต่อชาม
ร้านอะไรนะ เนี่ย3 ซอง 100แต่ถ้าซื้อราคาส่งไปขายซองละ
ค่ะ
22เนี่ยของเขาอร่อยมากเลยเนี่ยไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนอร่อยแบบนี้เลยพี่น้ำซุปอร่อยมากหอมขนาดฉันใส่พริกนะ พริกพี่ก็อร่อยนะพริกพี่ทำเอง
ค่ะ
สุดยอดเลย
ลวกด้วยเตาฟืนค่ะ
มาได้เลยเนี่ยก๋วยเตี๋ยวต่อชามแล้วก็ร้านอะไรนะ
Food for Health ค่ะ
Food for Health เดี๋ยวไปถ่ายที่ร้านให้เดี๋ยวไป
ขอบคุณนะคะ
อร่อยมากโหพี่รับรองติด
ขอบคุณค่ะ
มาเลยแล้วไม่แพงนะ80 บาทให้เยอะด้วยเต็มชามเลย
มีชามเล็กกว่านี้ก็60นะคะ ทานได้ทุกคนเลยค่ะ
เมื่อกี้เนื้อตุ๋นนะอร่อยมากพี่แล้วลูกชิ้นก็อร่อยมันเด้ง มันเด้งอร่อยมากนี่อร่อยมากคุณผู้ชมมานะเส้นเดิบเนี่ยมันเป็นทำจากมันเทศ
ค่ะ
ใช่ไหมพี่ทำจากมันเทศ
เมนค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะไม่เคยกินนะแบบว่า
มีเส้นเลย
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วใส่เส้นเนิบ
มี
เพราะว่าฉันก็รีวิวส่วนมากอะรีวิวก๋วยเตี๋ยวเนื้อเรตติ้งมันดีคนชอบดูไงพี่ พี่ไม่มีหม้อไฟเหรอ
มีค่ะอ๋อไม่มีค่ะไม่มีค่ะเพราะว่าขายให้กับคนทั่วไปที่เขาแบบมีชั่วโมงเร่งด่วนทาน
อ๋อ แต่ว่าอร่อยอ่ะสุดยอดคุณผู้ชมมาเลยนะห้างฟีนิกซ์ชั้น 4ประตูน้ำเมื่อก่อนเป็นพันทิพย์
ค่ะ
ประตูน้ำขายคอมแต่ว่าตอนนี้ผู้บริหารก็เปลี่ยนมาเป็นร้านอาหารแล้วก็มีร้านอาหารประมาณเกือบ200ร้านค้ามารวมตัวกันแต่ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวต่อชามเนี่ยอยู่ชั้น 4เขาเพิ่งเปิดวันที่26มิถุนายนนี่เอง แต่ขายดีมากฉันมาฉันตกใจเนี่ยคนกินเต็มทุกโต๊ะเลยคุณผู้ชม
ทานก่อนนะคะไม่ยก
ทางตากล้องเขาไม่ใส่พริกนะเขาไม่ใส่พริกเขาไม่กินเผ็ด เว้ยกระเด็น กระเด็นค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ อินเสิร์ตเลย
ถ่ายรูปก่อนไหมคะสวยไหม
นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ชามนี้เท่าไหร่นะคะคุณพี่คุณคนเขาจะได้กล้ามากินสีชามสีขาว60หรือว่ายังไงดู
ค่ะ ถ้าไม่มีตุ๋น60ถ้ามีตุ๋น80ค่ะ
แต่ไม่ต้องดูแต่สีชามใช่ไหม
ไม่ต้องดูจากสีชาม
แม่สวัสดี
สวัสดีจ้า
ผมอยู่ร้านมีน้ำยานะครับคุณแม่
เดี๋ยวไปถ่ายหน้าร้านให้
ได้คุณแม่ทานขนมจีนซาวน้ำเป็นไหมครับ
ไม่เป็น
ไม่เป็น
มีอย่างอื่นไหมอ่ะ
มีทานเนื้อได้ไหม
ชอบเนื้อ
โอเคงั้นเป็นเขียวหวานเนื้อนะเดี๋ยวผมเอามาฝากให้คุณแม่ลองทานหน่อย
เดี๋ยวไปถ่ายที่หน้าร้านแล้วรับเลย
ได้
เป็นคลิปมันจะได้คนดูสนุกแล้วก็จะได้โปรโมทให้
ได้ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเสร็จจากนี้เดี๋ยวไปให้เลย
ได้ครับคุณแม่
อร่อยมากคุณผู้ชม มาให้ได้เนาะ โอ้โหมาแล้วตะลึงเลยแถวบ้านฉันเอง บ้านฉันอยู่ประตูน้ำนี่นะคะนี่พันทิพย์ประตูน้ำเขาเพิ่งเปิดวันที่26อ่ะ แต่เขารวมร้านอาหารที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยมาอยู่ที่เนี่ย ก๋วยเตี๋ยวต่อชาม อร่อยมากก๋วยเตี๋ยวต่อชาม น้ำซุปหอม หอมใช่ไหมตะกล้องอร่อยนะ คือแบบถ้าคุณผู้ชมไม่กินเผ็ดเนี่ยกินเฉพาะน้ำซุปอ่ะ เราจะเรียกคนสวย คนสวยขอน้ำก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งได้ไหมจ๊ะหล่อน
เอาใส่
บริการให้มันดีๆหน่อยเซสวยแต่รูปจูบไม่หอม แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวสวยชิบหาย <laughs> มาได้เลยจ้า ห้างฟีนิกซ์ชั้น4ถ้ามีทั้งหมดน่ะชั้น3ยังขายคอมอยู่นะคุณผู้ชมแต่เขาเริ่มตั้งแต่ชั้น1เลยเขาเพิ่งเปิดวันที่26มิถุนา เนี่ยฉันมากินแล้วโอ้โหติดใจเดี๋ยวต้องมาบ่อยเลยเพราะว่าอยู่แถวบ้านฉันเองสวัสดีจ้ะ <laughs> อร่อยไหมอร่อยใช่ไหมเห็นไหมพี่คนเขาบอกว่าอร่อยพี่อร่อยไหม นี่ไง <laughs> แล้วบอกอร่อยมากๆ รู้ เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เขาทำอร่อยคุณผู้ชมรสต้นตำรับเลยก๋วยเตี๋ยวเรือเดี๋ยวจะขอน้ำแกงเขาแบบว่าที่ยังไม่เติมพริกให้คุณผู้ชมดูไง วางสิเย็นหล่อน นี่บอกคุณผู้ชมหน่อยสิยะขายซองเท่าไหร่วางเลยจ้า
อันนี้ซองละ 30 บาทค่ะ
มองกล้องสิยันหล่อนมามองฉันทำไมเนี่ยกล้องอยู่นี่
อันนี้ซองละ 30 บาทค่ะ
พูดดังๆสิคะใครจะได้ยิน
อยู่ชั้นสอง อยู่ชั้นสองมีขายด้วยนะคะเป็น
ชั้นสองขายด้วยเหรอ
ใช่ค่ะเป็นบูธค่ะ
เป็นบูธเลยมองกล้องคุยกับกล้อง เนี่ยมองกล้อง
มีขายปลีกแล้วก็ส่งด้วยนะคะ อันนี้ก็คือ
ขายยังไงลูก
ห่อละ30ค่ะ แต่ว่าถ้าจำนวนเพิ่มมันก็จะถูกลงไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็มีหลาย ๆ เส้นเลย ตอนนี้เพิ่งเปิดตัว product ใหม่ค่ะ เดี๋ยวจะมี product เรื่อยๆมา แล้วก็ยังไม่ใช่ final package นะคะ เดี๋ยวจะมีเพิ่มมาเรื่อยๆขอบคุณค่ะ
โอ้โหอร่อยมากเธอ คือน้ำซุปในนี้อยู่ในนี้เลยใช่ไหมเนี่ยให้คุณผู้ชมดูคุณผู้ชมเจ้าขานี่ตะกล้องนี่อินเสิร์ตหน่อยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาคือทุกอย่างเนี่ยมันมาอยู่ในนี้
ใช่
อยู่ในนี้อร่อยมากมันมีพริกด้วยนะเธอทำไมใส่พริกมาด้วยเหรอจ๊ะ
มีน้ำปรุงค่ะ
คุณผู้ชมคือก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่เขาปรุงมาให้เสร็จแล้วน้ำแบบนี้ฉันชอบมากคือเขาไม่ได้ใส่เลือดนะบางคนเขามันชอบใส่เลือดข้นๆนะแต่อันนี้อร่อยมาก โอ้โหสุดยอด แกะซองให้คุณผู้ชมดูหน่อยซองหนึ่งเนี่ยแกะให้คุณผู้ชมดูว่าข้างในมีอะไรยังไง คุณผู้ชมอร่อยมากค่ะคือแบบว่าถ้าแกะซองมาแล้วคุณผู้ชมไปต้มน้ำร้อนนะคะแล้วก็มันจะออกมาแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมเจ้าขา
อันนี้ตัวน้ำซุปแล้วก็ตัวน้ำปรุงค่ะ
นี่น้ำซุปกับน้ำปรุงอยู่นี่เลยนะคะและนี่คือเส้นอะไรลูก
เส้นเล็กค่ะ
อ้าวโชว์ที่กล้องเลย
ไม่มีผงชูรสด้วยนะคะ
ไม่มีผงชูรสด้วยมาซื้อได้ที่ชั้น2 ห้างฟีนิกซ์เป็นบูธเปิดร้านอยู่แต่ถ้าอยากมากินก๋วยเตี๋ยวมาชั้น4เลยเตี๋ยวต่อชามบูธ
ใช่ รสชาติเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ
มองกล้อง
ช่วงไม่หันมา
แต่กล้องก็หิวไงเธอก็เธอเอามาช้าไงยังไม่ได้กินข้าวเช้า บอกคุณผู้ชมอีกทีหนึ่งบอกว่าคุณผู้ชมค่ะถ้าสนใจก็ติดต่อยังไงจ๊ะเธอถ้าเกิดเขามาซื้อไม่ไหวออนไลน์ได้หรือเปล่า
ออนไลน์ตรงนี้เลยค่ะ
ติดต่อยังไงอ่ะ
ไม่ส่งค่ะ ในไลน์แม่ก็โทรตามเบอร์ของแฟรนไชส์ได้เลยนะคะ ผู้จัดการคนเดียวกันค่ะ
เหรออ่ะมีไลน์ใช่ไหมอ่ะตะกล้องอินเสิร์ตหน่อยค่ะ นี่เธออร่อยมากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ไงคุณผู้ชมเวลาคุณผู้ชมซื้ออย่างนี้ไปนะคะแล้วก็แบบว่าเอาน้ำร้อนตั้งนะคะมาใส่ไมโครเวฟพอมันเดือดก็เทอันนี้ใส่แล้วก็ใส่เส้นกินได้เลยเนาะแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะใส่ผักก็ไปใส่ผักได้แต่ถ้าขี้เกียจทำมาที่นี่เลยชั้น4ห้างฟีนิกซ์เมื่อก่อนเป็นพันทิพย์ประตูน้ำขายคอมมาแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนกิจการมาเป็นขายอาหารเนี่ยชั้น4แล้วมีทุกชั้นยกเว้นชั้น3มาเป็นขายคอมอยู่เมื่อกี้แม่ค้าเขาบอกนี่ขายอันนี้ด้วยเหรอเธอโลภมาก
ใช่ ใช่
อันนี้อะไรอะเธอ
พริกน้ำปรุงค่ะ
ทีนี้ที่ น้ำที่ใส่อยู่ในซอสก๋วยเตี๋ยวค่ะใส่ปุ๊บกลายเป็น
พี่มันอร่อยมากเลยเนี่ย
ค่ะพอใส่ปุ๊บก็จะอร่อยอย่างนั้นเลยค่ะ
อินเสิร์ตหน่อยค่ะตะกล้องโอ้นี่ขวดเท่าไหร่คะคุณพี่ขา
89 บาทเองค่ะ
มันอร่อยคือคุณ
มันทานได้ 15 ชามเลยนะคะ
แล้วก็รีดิเวอรี่ไปทั่วประเทศสั่งได้เลยทั่วโลกก็สั่งได้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่อร่อยมากฉันกินแล้วฉันติดใจเลยพี่
อันนี้คั่วด้วยเตาฟืนนะคะ
สุดยอดเลยแล้วนี่คืออะไรคะคุณพี่ขา
อันนี้คือพริกน้ำส้มค่ะ
ไม่เธอต้องไปใส่พริกให้เยอะกว่านี้มันต้องข้นๆมันยังน้อยไปอันนี้ฉันไม่ยอนะฉันจะพูดความจริงนะจ๊ะเธอ
ได้ คุณค่ะ อันนี้
ต้องใส่พริกข้นๆเพราะฉันเป็นชอบกินพริก
พริกป่น
แต่พริกป่นเธอสุดยอด
ที่เมื่อกี้ คั่วด้วยเตาฟืนเลยค่ะ
พริกป่นเขาในนี้เนี่ยหอมมากพี่อร่อยมากมันยังเป็นคนแบบนักกินพริกนะ
ค่ะ
นี่อร่อยมากเลยอ่ะคนสวยเธอที่จะเธอ ให้เป็นพรีเซนเตอร์
โอเค
โทรหันไปเนี่ยอ่ะ present เจ๊อ่ะคืออะไร
อันนี้ก็คือพริกน้ำปรุงค่ะ เอาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวหรือว่าจะทำมาม่าแล้วก็เอาพริกน้ำปรุงไปคลุกด้วยกันได้ก็ได้ค่ะ
อ๋อหมายความว่าสมมุติว่าเรามีบะหมี่ไม่ต้องไปโฆษณายี่ห้อมันไม่ได้ให้เงินเรา
นี่ยี่ห้อเดียวกันค่ะ
มาม่าไม่คิดทำพุทธทำไมอ่ะมันไม่ได้ให้เงินเราต่อชาม
ต่อชาม
มองกล้อง
เอาไปเติมได้เลยนะคะ อาจจะใส่เครื่องปรุงปกติ แล้วก็ใส่อันนี้เพิ่มเพื่ออรรถรสค่ะ
คือหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีบะหมี่สำเร็จรูปตั้งน้ำให้มันเดือดแล้วก็เอาบะหมี่ไปลวกเสร็จแล้วเนี่ยเอาอันนี้นะคะเทลงไปคลุกโคเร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 และแดกได้เลยอร่อยค่ะ <laughs> นะคะชื่อต่อชามนะคะแล้วสั่งยังไงจ๊ะหล่อนเนี่ยบอกคุณผู้ชมนี่เนี่ย insert ไหนตะกล้อง insert ไลน์อ่ะ
ยากไหมคะ
เบอร์โทรบอกไม่เป็นเหรอไม่ได้เอาปากมาแล้ว
0917394338 ค่ะ
อืม
มีอีก
0878069898 แล้วก็เบอร์
ใช่
0841172455 ค่ะ
ไม่ได้ยินอะไร
เบอร์ 0841172455 ค่ะ
อร่อยค่ะคุณผู้ชม อร่อยจริงๆนี่ไม่ได้มาตอแหลนี่คือลูกสาวเจ้าของร้านค่ะสวยชิบหายนะคะอยากจะมากินก็มาเลยก๋วยเตี๋ยวต่อชามฟีนิกซ์ห้างพันทิพย์ประตูน้ำแต่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นฟีนิกซ์แล้วอร่อยมากมีชาม60กับ80แล้วก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมติดใจก็ซื้อพวกนี้ไปหรือสั่งออนไลน์ก็ได้เนาะบอกอีกทีติดต่อยังไงคนดูเขาฟังไม่ทันติดต่อเบอร์อะไรคะไลน์อะไร
เป็นโทรศัพท์ค่ะ ตอนนี้เลยนะคะ 0917394338 ค่ะ
ไปแล้วค่ะคุณผู้ชมอร่อยมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปิดเลยอ่ะเดี๋ยวจะไปช่วยทางโน้นแล้วเข้ามายืนเฝ้า
ค่ะแม่